คิดว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการรถโดยสารส่วนบุคคลวิ่งส่งรับส่งพนักงานนะครับแต่ลูกค้าที่ต้องการรถขนส่งเอาไปขนส่งคลิปนี้ท่านปัดผ่านได้เลยครับ ไม่ได้สาระอะไรท่านแน่นอนนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมนัทครับผมจากช่องนัท ISUZU วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันซึ่งนานๆเห็นแน่นอนครับรถแบบนี้นะ แต่ว่าคันนี้ผมนำ เอ็น แอล อาร์ สี่ล้อใหญ่หนึ่งสามศูนย์ขายดีอยู่แล้วอันเนี้ยใครนึกถึง เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นึกถึงนัทจากช่องนัท ISUZU แน่นอนครับวันนี้ผมนำมาติดตั้งในส่วนของคอกพร้อมหลังคาโดยสารลูกค้าเป็นรูปบริษัทนะครับคันนี้ลูกค้าซื้อในรูปบริษัท ซื้อต้องการไปวิ่งส่งพนักงานในระยะทางที่ไม่ไกลมากนะแต่ว่าที่อยู่ของพนักงานต่างๆนะอยู่ตามซอกตามซอยนะรถบัสเข้าไม่ถึงแน่นอนก็เลยซื้อรถแบบนี้นะครับเพื่อจะได้ไปขนส่งพนักงานให้คล่องตัวขึ้นนะก็เลยสั่งออเดอร์ผมเป็นสี่ล้อใหญ่นะครับแต่ว่าคันนี้วิ่งติดเวลานะจดเป็นป้ายประกอบการ สี่สิบ เดี๋ยวรายละเอียดพวกนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่ารถคันนี้สามารถจดทะเบียนได้แบบไหนบ้างนะครับบรรทุกพนักงานได้สิบสองที่นั่งนะแบบนี้จดทะเบียนผ่านสิบสองที่นั่งหากใครต้องการได้มากกว่าสิบสองที่นั่งเดี๋ยวผมมีเคล็ดลับมาบอกนะครับผมมีสองคันนะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเลยหากท่านต้องการงานเนี้ยบๆราคาแพงนิดนึงต้องแบบคันนี้อีกหนึ่งคันก็รายละเอียดก็จะถูกกว่ากันนะครับงานก็จะแตกต่างกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะใครชอบคลิปนี้นะหรือผู้ประกอบการท่านใดเจ้าของกิจการต่างๆนะครับเข้ามาดูพอดีเห็นผมนะครับและสนใจรถแบบนี้พอดีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามหน่อยก็ดีนะครับไม่ซื้อผมไม่เป็นไรนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมจะได้รู้ว่าลูกค้าสนใจรถ เอ็น แอล อาร์ แบบไหนขนาดไหนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมทำคลิปนะผมอยากจะบอกให้ว่าผมต้องแข่งกับเสียงรถที่มันดังมากๆของเส้นบางนานะผมต้องตะโกนทุกครั้งนะไงสงสารผมด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปก็กดติดตามหน่อยนะครับกดไลค์หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจหากท่านไม่ชอบไม่สนใจก็กดผ่านไปเลยนะผมจะได้รู้ผมจะได้ไม่ทำคลิปแบบนี้นะครับโอเคเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับเรามาดูบั้นท้ายอย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกันทุกคันอยู่แล้ว เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ เกียร์ธรรมดานะเออแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าด้วยเพราะว่าข้างหน้ามันมีความพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันมีสวิตช์เปิดปิดพัดลมด้วยเราจะได้รู้ว่ามันวางไว้ตำแหน่งไหนอะเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ คันนี้ความยาวดีกว่ามาเริ่มความยาวเลยนะครับความยาวของตัวนี้สามารถต่อได้ถึงสามเมตรสี่สิบนะสามเมตรสี่สิบแต่ว่ารังเครื่องมือย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับบั้นท้ายเลยนะ ความสูงของบันไดเนี่ยต้องสูงขั้นสุดท้ายอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของผมเหมือนกันนะ เพราะว่าระยะก้าวต้องได้ขนาดนะครับ ขนส่งกำหนดไว้ ต้องมีสองขั้น ด้านท้ายต้องเป็นทำสีนะครับ ห้ามเป็นอลูมิเนียมสะท้อนแสงเด็ดขาดนะ อันนี้ลูกค้าที่เข้ามาดูด้วยจะได้รู้มีความรู้กับผมไปด้วยนะ ผมก็เพิ่งมีความรู้เหมือนกัน ก็เลยจะแจกจ่ายให้ทุกคนได้ทราบไปด้วย ในส่วนของท่อนะ โดยปกติของท่อเนี่ยผมให้เห็นชัดเจนเลย ท่อเดิมๆของรถนะอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ไม่เห็นนะ อ่ะ เห็นแล้วนะ เนี่ย เราต้องต่อท่อ สี่สิบห้า องศา ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เป็นรูปตัวเนี่ย ตัวเนี่ย ตัว L เนี่ย L L เงี้ย แบบเนี้ย เนี่ย ถึงจะถูกต้องตามกฎหมายที่ขนส่งกำหนด อย่างนี้เลย ตัวหนังสือต้องมีรถโดยสารส่วนบุคคลนะครับ ถึงจะจดผ่าน ต้องมีตัวหนังสือแบบนี้นะฮะ ขนาดความสูงประมาณนี้ ผมไม่รู้ประมาณเท่าไหร่นะ แต่ว่าอู่เขาจะรู้อยู่แล้วครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะสั่งรถเราจะได้รู้ว่า เออ ไอ้นี่มันมี อันนั้นมันไม่มี เพราะอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม ด้านบนนะฮะ ไฟตรงนั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดต้องมีแล้วนะ ถ้าเป็นรถโดยสารต้องมีนะฮะ แล้วต้องเป็นแสงสีขาวเท่านั้น หมายความว่าเป็นกรอบสีเขียวไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมาย จดทะเบียนไม่ผ่าน ส่วนหลังคาเนี่ยเราจะใส่หมวกไม่ใส่หมวกก็ได้แล้วแต่เราเลย เพราะว่าการที่มีหมวกมันก็หนักขึ้นเหมือนกันนี้นะครับ คันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ทำเหมือนกันเลยครับ สองคันนะ ลูกค้าผมมีอยู่สองคันนะครับ สองเจ้านะ เจ้าหนึ่งทำอู่นี้ อีกเจ้าหนึ่งทำอีกอู่นะ แต่ว่าจะมีหมวกไม่มีหมวกก็ได้นะครับ ถ้ามีหมวกโอเคมันเนี้ยบแหละ แต่ว่าน้ำหนักมันก็จะหนักขึ้น เรามาดูคันนี้ดีกว่า เพราะว่าคันนี้ผมบอกตรงๆว่าแพงกว่าคันนั้น เพราะงานเนี้ยบกว่า คันนี้ใช้เป็นบานเลื่อนขึ้นลงนะฮะ พร้อมฟิล์มในตัวอยู่ที่สี่บาน เออ คันนั้นก็สี่บานนะ เหมือนกัน สี่บานเหมือนกันครับ ความยาวสามเมตรสี่สิบ งานเนี้ยบเลย อ่ะ มาดูภายในกันดีกว่าครับ ความแตกต่างของสองคันนั้นอยู่ที่ภายในครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย ซื้อกับเซลนัทต้องชัดเจน แกะเลย เดี๋ยวค่อยล้างให้ลูกค้า เปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อเขาล็อกไว้ อือเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนนะครับ มาแล้วกุญแจมาแล้วนะครับ มันต้องมีกุญแจไขเข้าออกนะ มีกุญแจอยู่สามลูกนะ เพราะว่าเวลาเผื่อมีพนักงานเอากระปุกกระเป๋าตังไว้ในรถเงี้ย เป๋าโป้งกระเป๋าเป้เงี้ยล็อกไว้ได้นะครับ เผื่อไปทำธุรกรรมด้านต่างๆกันนะครับ ไปแข่งขันอะไรต่างๆเงี้ย อ่ะ เปิดได้แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บอ๋อติดกร ขอโทษทีนะครับอันนี้คือการรีวิวสดๆเลย เอาแค่นี้พอนะครับ อันนี้คือการรีวิวสดๆมีกรด้วยนะ ล็อกอย่างแน่นหนาเลยนะ แน่นพอประมาณนะครับ ด้านใน นี่เลยพื้นนะครับสังเกตที่พื้นแล้วกัน นี่เลยครับเป็นพื้นไม้นะ หรือเขาเรียกว่าพื้นคาโก้ นะครับ หรือเป็นพื้นไม้อย่างดีเลยนะ ข้อดีของพื้นไม้ก็คือเวลาเดินเนี่ย มีเศษทรายเศษอะไรต่างๆมันไม่เสียวฟันนะแล้วก็มันไม่เสียดสีมันไม่มีเสียงมากแล้วก็มันซอฟแรงกระแทกต่างๆของต้นรองเท้าเนาะมันไม่เสียงดังมาก นี่แหละแล้วก็งานมันดูดีเนียบๆอย่างนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเบาะ เบาะมันมีแค่สองตอนนะถูกต้องตามกฎหมายเบาะต้องแค่สองตอนเท่านั้น คันนี้จดทะเบียนได้แค่สิบสองที่นั่งนะครับหมายความว่าที่นั่งต่างๆเนี่ยได้สิบสองที่นั่งแต่ความเป็นจริงท่านจะนั่งมากกว่าสิบสองที่นั่งก็ไม่เป็นไรแหละไม่มีใครว่าแต่คันนี้จดทะเบียนแค่สิบสองที่นั่ง แต่ลูกค้าต้องการบรรทุกให้ได้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบที่นั่งเราเลยเสริมในส่วนของเบาะกลางให้นะอันนี้เสริมต่างหากนะแจ้งประกันภัยต่างๆมันแค่สิบสองที่นั่งนะรับผิดชอบแค่สิบสองคนเอาตรงๆเลยนะครับ มากกว่านั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าท่านจะบรรทุกมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นกลิ่งนะครับกลิ่งเวลาเวลาเราจะลงเราก็กดกลิ่งนะครับตัวกดกลิ่งอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมว่ามันมีจุดเดียวนะตัวกดกลิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าผมกดเลยนี่เสียงดังแหลมเลย พัดลมมีสองตัวนะฮะพัดลมนี่เราไม่สามารถเปิดปิดเองได้ต้องให้คนขับเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกว่าการเปิดปิดอยู่ตรงไหนอ่ะตัวกดกริ่งมีปุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับขอโทษทีไม่ได้สังเกตนะครับตรงนี้นะครับเปิดโอเคดัง แล้วก็ยังมีที่ระบายอากาศเปิดยังไงเนี่ย โอ้แน่นจังเลยอ่ะไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวพัง แปลว่าแน่นแล้วกันนะฮะแต่เปิดได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ดูเพราะว่ามือเดียวไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวพัง แล้วก็มีไฟนะครับไฟนี้เปิดจากห้องคนขับนะ แล้วก็ บานเลื่อนเนี่ยที่ผมบอกว่ามันขึ้นลงได้นะครับยกตรงนี้ขึ้นนะสองมือนะผมมือเดียวไม่ถนัดนะ ยกขึ้นได้เลย ล็อกได้ด้วย ด้านในก็ประมาณนี้แหละครับก็เหมือนรถโดยสารทั่วทั่วไปอาจจะดีกว่ารถโดยสาร นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นรถโดยสารของบริษัทนะ ประมาณนี้เลยนะครับภายในความกว้างก็กว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับกว้างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคันหนึ่งนะไอ้คันนั้นนะนะครับคันนั้นก็ของลูกค้าผมเหมือนกัน เห็นความแตกต่างแต่ลูกค้ารู้มันมีสองราคานะ เอาแบบราคาทั่วๆไปกับเกรด วี ไอ พี หน่อยก็ประมาณนี้ นะครับหลักๆคือพื้นนะหนึ่งจุด แล้วก็ เบาะมีให้แถวหนึ่งแถมให้เลยนี่แถมให้เลย นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นบานเก็บแบบนี้เลย เป็นประตูเปิดปิดแบบนี้เลยป้องกันการโจรกรรมต่างๆการเข้าไปได้นะ อ่าเรามาดูข้างในด้านในด้านในด้านใน สีของรถโดยสารบุคคลต้องเป็นสีนี้นะครับเนี่ยขาวเส้นแดงๆอะไรประมาณนี้เขากำหนดไว้ ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรสิบนะครับ โอเคเรามาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีปุ่มเปิดปิดที่ผมบอกพัดลมไงฮะปุ่มพัดลมอยู่ตรงนี้นะ สามจุดอ่าให้ดูชัดๆเลย อยู่ตรงนี้นะครับใครจะย้ายไปตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแต่ว่าทางอู่เขาเอามาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลย คันนี้นะฮะใช้เงินดาวตามรายละเอียดที่ผมแนบนี่เลย ผ่อนตามนี้เลยท่านได้แบบนี้เลยพร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยถ้าท่านมีใบประกอบการ สี่สิบ ก็แนบได้เลยครับหากท่านไม่มีเดี๋ยวทางเราจะดำเนินการ รับจ้างจดให้รับจ้างขอประกอบการให้นะฮะในรูปบริษัทนะเราไปดูอีกคันหนึ่งก่อนที่แบตจะหมดนะเนี่ยแบตมันจะหมดนะครับผมรีบถ่ายแล้วกันคันนี้เป็นรถโดยสารเหมือนกันเลยล็อตเดียวกันเลยแต่ว่าคนละอู่นะ ความยาวเท่ากันครับสามเมตรสี่สิบ มีบานประตูอยู่สี่บานเหมือนกันนี่ครับด้านหลังเรามาดูกันด้านหลังนะครับ ฮะไม่เหมือนละ อันนี้สีขาวหมดไม่มีประตูไม่กันอะไรครับเอาแค่เข้าออกได้พอใครจะเข้าใครจะออกก็ได้ไม่มีตัวล็อกอะไรทั้งสิ้น นะนี่ แตกต่างกันนะครับเป็นพื้นเหล็กเลยบางๆเงี้ยสามมิล เห็นไหมไม่มีกิ่งกิ่งอะไรหรอก อยากลงก็กระโดดนะครับอ่ามีนี่หว่า อ่ามีกิ่งนะครับแต่ว่ากิ่งมันซ่อนตรงไหนผมไม่แน่ใจแน่ อ้าวไม่ติด นะครับมีพัดลมสองตัว มีไฟสี่จุด ได้เหมือนกันครับแต่ว่าแบบนี้จะถูกกว่ากันนะครับ เพราะว่าใช้เหล็กส่วนมากนะครับเป็นพื้นเหล็กอย่างนี้เลยไม่ได้เป็นพื้นไม้นะครับแล้วคันนี้ แบบนี้เลยราคาถูกกว่าครับหากใครชอบแพ็กเกจนี้แบบนี้ก็ได้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับความสูงความยาวต่างๆเท่ากับคันนั้นเลย แต่คันนี้ลูกค้าต้องการหมวกด้วยแถมให้ครับต้องการหมวกก็แถมให้แต่หมวกอาจจะติดตั้งให้ตอนหลังนะเพราะว่าถ้าเอาไปแบบนี้อาจจะไม่ผ่านได้ ไม่ผ่านจดทะเบียนจากขนส่งนะฮะผมไม่บอกขนส่งที่ไหน นะครับ คันนี้ถ้าต้องการแพ็กเกจคันนี้นะฮะแบบนี้นะด้านหลังแบบนี้นะครับใช้เงินดาวเท่านี้ครับผ่อนเท่านี้เลยครับตามที่ผมลงรายละเอียดตามนี้เลย โอเคนะฮะหากท่านชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาคุยกับผมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลล์นัดจากช่องนัด ISUZU คิดว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการรถโดยสารส่วนบุคคลวิ่งส่งรับส่งพนักงานนะครับแต่ลูกค้าที่ต้องการรถขนส่งเอาไปขนส่งคลิปนี้ท่านปัดผ่านได้เลยครับ ไม่ได้สาระอะไรของท่านแน่นอน นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ